ถ้าวันนี้ฟังแล้วเข้าใจได้แค่นี้นะคะ ต่อไปฟังอีกก็สามารถที่จะไม่ลืมสิ่งที่กำลังกล่าวถึง เช่นเห็นหรือสิ่งที่ปรากฏทางตา เสียงหรือได้ยินหรือว่าคิดนึก ฟังเมื่อไหร่ก็อย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอบรมความเห็นถูกความเข้าใจถูกจนกระทั่งค่อยๆเข้าใจขึ้น จะเข้าใจอย่างอื่น หรือว่าจะเข้าใจสิ่งที่กำลังมี ในเมื่อสิ่งอื่นยังไม่มาถึง ยังไม่มี ยังไม่ปรากฏ และสิ่งที่หมดไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย มีแต่สิ่งที่เป็นความจริง ซึ่งเป็นสัจธรรมนะคะ ซึ่งสามารถรู้ได้แน่นอนค่ะ รู้ไม่ได้พระผู้มีพระภาคจะทรงแสดงไหมคะ ก็ตรัสรู้เฉพาะพระองค์เอง แต่รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยสามารถที่จะอุปการะเกื้อหนุนอนุเคราะห์ให้คนอื่น ได้สามารถเข้าใจถูกได้ ก็ทรงแสดงพระธรรม ซึ่งยังไม่อันตรธาน แต่อันตรธานนะคะ ก็คือว่าไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจพระธรรมที่ทรงแสดง แม้ว่าจะมีพระไตรปิฎกเก็บรักษาไว้อย่างดีต่อไปอีกนานสักเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความเป็นจริงของพระธรรมที่ทรงแสดงว่ากล่าวถึงธรรมะที่มีจริงๆทุกขณะ กำลังเห็น ลืมแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้พูดเรื่องเห็นกับสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเป็นปกติค่ะ ไม่ได้ผิดปกติเลยนะคะ นานๆก็จะเข้าใจสักทีหนึ่งว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ ก็ยังดีกว่าไม่เข้าใจเลย แล้วนานๆก็ค่อยๆบ่อยขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มเข้าใจขึ้นนะคะ โดยไม่ติดในนิมิตอนุพยัญชนะของสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นข้อความในพระไตรปิฎกค่ะ ว่าไม่ใช่โดยการไม่รู้อะไรเลย ก็ไปไม่ติดในนิมิตอนุพยัญชนะได้ แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของปัญญา เป็นความเห็นที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ไม่ได้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพียงแต่ฟัง และเดี๋ยวนี้ก็มีสิ่งที่ปรากฏ และก็ได้ยินอีกฟังอีก ก็จะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ว่าเริ่มที่จะเข้าใจ แม้เพียงเล็กน้อยว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ แค่นี้ค่ะ แล้วก็นานๆจะเข้าใจอีกแค่นี้ก็ถูกใช่ไหมคะ จนกว่าจะถึงกาละซึ่งไม่ลืมจริงๆ สามารถที่จะเริ่มรู้ลักษณะที่เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เท่านั้น ติดข้องอะไรในสิ่งที่เพียงปรากฏให้เห็นได้ ชั่วคราวสั้นมาก แล้วก็ดับไป แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ทั้งหมดค่ะ ทุกขณะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่แต่เฉพาะสิ่งที่ปรากฏทางตา รู้จักพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ จากการได้ฟังพระธรรม มิฉะนั้นก็เพียงแต่กล่าวว่าพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาคุณ แต่พระปัญญาคุณ รู้อะไร ถ้าไม่ศึกษาไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยค่ะ รู้ทุกอย่าง ที่มีจริงที่ปรากฏ พร้อมทั้งเหตุที่จะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน